สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน เดี๋ยวดีด เข้าอวัยวะพอดี โอ้โหยังตึงลูกค้าเอ้ย
แชร์ยัง
มันจะแน่เลยนักหนายัง
ยุบยนต์ครับวันนี้ วิเทียนนะครับ
ทุกด้านมาเนี่ย อืม
โอ้ยการหายวะ
ยังไม่แชร์เลยบ้าง
อืม เป็นกรรม
ยังไม่แชร์เลยบ้าง
ฮะ
แชร์ยัง
โหโคตรสวย
เออเอาเข้ามาถ่ายรูปชั้นผ้าก่อนสิ
ยังไงก็หมดก้อนนี้บอกเลย
ลูกค้า เอฟ เจ หกสิบห้านะคะ เอฟ เจ หกสิบห้านะ เดี๋ยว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 
ของหายาก อยู่นี่ มากี่ก้อนก็หมดอ่ะเนี่ยลูกค้าเอ้ย
หมุนจับได้เลย
บอกเลยตรงนี้ อ่ะอ้วนใช้โทรศัพท์ทำอะไร
ถ่ายรูปชั้นผ้ามานี่
ไงผมอยู่เนาะ
เอาไป
แชร์ด้วยแชร์ด้วย
ภาพคนที่มีคนหายไปไหนหมด
อ่ะ จะถ่ายก่อนกัน
ก็เข้าเข้าออกอะ
ถ่ายเสร็จเดี๋ยวค่อยแชร์
ดึงที่คุมไง
ลูกค้า เอฟ เจ หกห้า ครับ งานที่เขาตามหา
แชร์ยัง เดี๋ยวก่อนสิ
กางเกงสเวตเตอร์ผ้าดีดีไซน์ดีแบรนด์เยอะงานญี่ปุ่นตัวแรก จี ยู สีเขียว สวยนะเนี่ยใส่เลยไหม ใส่โชว์เลยไหมลูกค้า ไม่ต้องใส่หรอก ใส่ไปก็ไม่เห็นก้อนผ้าบังไว้สักครึ่งขา นี่นะลูกค้าตัวแรกผ่านไป
ไม่รอลูกค้าเหรอ
รอไหม
ยังไม่มีคนเลย
เอารอก่อน
ถ้าถึงเหลือไม่มีประมาณอะไรหรอ
เก๋แชร์หน่อยสิเก๋ เอาวันแชร์สิฉันหา Facebook เธอไม่เจอสักที โอ้โหผ้าใหม่มากอะบอกเลย
บอกกันตรงนี้
ผ้าใหม่มาก
ใครเห็นก่อนก็ได้ก่อนนะจ๊ะ
เออ ดูจากข้างนอกนะ
ค่ะ
ดูจากข้างนอกคือผ้าใหม่มาก
หายไปร้อยยัง รถออกเข้ามาอยู่
เข้าออกมานะเดี๋ยวแชร์ก่อน
ก็ดูไม่ไหว
คนดูหนึ่งร้อยคน
มึงไง
แชร์เยอะเกิน
อืมนี่ละ
ไม่คืนคนดูเหรอ
ผมยิ้มถึงอะไรเลย
โพส
ลุยเลยแล้วกันลูกค้าเพิ่มกันไม่เสียเวลาเวลา
ทำแล้วฝนจะตก
กางเกงสเวตเตอร์ค่ะลูกค้าคลาสชายหญิงนะ FJ หกสิบห้า ค่ะ งานญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกิโลนะคะ มีแค่ก้อนรีวิวอีกแล้ว วันนี้เราจะรีวิวของที่มีแค่ก้อนเดียวนะ <laughs> ของที่มีอยู่ก้อนเดียวก็คือลูกค้ามาก็เลือกไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ตัวใหญ่เชียวลูกค้า
ห้ามเลือก นี่จะเห็นอะไรแดงๆ ลองจอนเหรอ ตัดป้ายซะด้วย ตัดทำไมอะ
Uniqlo ครับตัวนี้ครับผม Uniqlo สีดำมีกระเป๋าด้านหลังด้วยนะ นี่นี่กระเป๋าอยู่ในนี้
โมโซคือเลยเมื่อ
Uniqlo
อันนี้อะไรอ่ะ
เตาเตาลงไป
อันนี้อะไรนี่อะไร
ใส่ลงของอยู่
นี่เอวแบบนี้
ผ้าใหม่มากลูกค้าดูเอว
จะส่งแดนเซอร์ใส่กันไป
ยู เอส ครับนี่ ยู เอส
มีขาจ้ำขาปล่อยงานคละกันนะ รีดตัวละสามบาทลูกค้า
อืม
รีดตัวละสามบาท
เฮ้ยแบรนด์เยอะนะเนี่ย
ไป
Goodwear ครับตัวนี้ลูกค้า
แต่ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะเนี่ย
Goodwear ค้าดูอเมริกันสุดๆตัวนี้
เออ เอาสองบาทห้าสิบก็พอแล้วมั้งตัวเนี้ย เออ นี่
ทำมาเลยมาทานเลยดิ
เออ
อะไรจะทำแบบนี้เหมือน
X large ครับตัวนี้
ผ้าใหม่มาก
ยี่ห้อ X large
หอมนะนะ หอมอะซักมา
เล่นสีเขียวนะตัวนี้ลูกค้า
เออ
เชือกเขียวข้างหลังกระเป๋าเขียว
อันนี้ Uniqlo
ข้างๆเขียว
Uniqlo ค่ะ
เกมหมดเลยเหมือนใส่ชุด
ตัวนี้ Uniqlo ค่ะลูกค้า
อืม เรียกว่าเป้าเป้ายานจริงเป้ายานฮิปฮอปฮิปฮอป
เป็นขาจ้ำนะ
แนวฮิปฮอปแนวฮิปฮอปครับ
อันนี้ก็ Uniqlo ค่ะ Uniqlo สีมันซีดไหมว่าเราเปิดผ้าม่าน
เรามองกล้องย้อนแสงไง
อันนี้ก็ Uniqlo ค่ะ ลูกค้า Uniqlo จอสีดำเมื่อกี้มาใหม่สิ
อันนี้ไนกี้ครับผมครับแบบเป้ายานเป้ายาน เก๋บอกเป้าใส่แพมเพิร์สเข้ามาใน ไนกี้ลูกค้าสวยเชียว ขาข้างล่างเล็กๆเนี่ยนะใส่กับรองเท้าผ้าใบนี่อย่างเท่ ไนกี้
แยกเลยไหมมานั่งคัดอีกเหรอ
แยกก็ได้อะ แยกก็
แยกแบรนด์ออกมาก่อนก็ได้
ถ่ายตึมเลยทั้งนั้นอ่ะ
หรอ อ่าลูกค้าตัวนี้อะไรเอ่ยพูม่าค่ะ
อืม
พูม่าค่ะ เป็นผ้าปกตินะลูกค้า เป็นแบบผ้าบางใส่ปกตินะคะ อันนี้พูม่า แถบข้าง แถบข้างนี่คืออะไร แถบข้าง อันนี้อะไรวะเนี่ย ฟิลคลับ
อืม
อันนี้แบบผ้าบางรู้สึกมันใส่สบายนะ อ่านี่
สีครีม
พูม่าอีกแล้วอ่ะ
ผมว่ามาเยอะนะ
พูม่าค่ะพูม่ารีดตัวละสามบาทลูกค้ารีดได้เลย ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ อันนี้พูม่าค่ะ
อันนี้รีบอกครับ
ถ้ารีดจะคลายตัวอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าขาห้าส่วนหกส่วนหรอ
อันนี้สวยใช่ สีเขียว
อ่ามีขาแบบห้าส่วนหกส่วนแล้วเหรอ จี ยู ค่ะไซส์ เอ็กซ์ แอล
อันนี้สวยใช่ลูกค้า
นี่เลย
ยูรุรากุ
อืมอันนี้ขาปล่อยค่ะ เป็นวอร์มนะลูกค้าขาจ้ำค่ะ เลอคอกค่ะ เลอคอกนะคะตัวนี้
เอช เค Work ครับผมตัวนี้ลอนดอน เอช เค Work ลอนดอน
สีเขียวค่ะจ้ำ
สวย
อันนี้น่าจะของเด็กโตนะ
ไม่โคเลย
โอ้โหทั้งหมดนี้คือ Uniqlo ครับลูกค้า
เออ อันนี้ขาปล่อยค่ะ Uniqlo ขาปล่อย
นี่ Uniqlo ทั้งหมดเลยลูกค้านี่ดูทรงดูทรงแบบนี้นะ
เกิดของคะแนนปะเนี่ย เกิดของคะแนนปะ
Uniqlo หมดเลย สีดำใส่ง่ายลูกค้าแกงอันนี้
กูเห็นนะ ต่อ ฟิลล่าค่ะตัวนี้ลูกค้า ฟิลล่าค่ะ
ตั้งอยู่ไหน
ข้างทาง
บนพื้น
ข้างทาง
ฮะ
อันนี้ขาปล่อยค่ะ
ต่อคอมหรือยัง
อ่าเอานี้ไปใช้ไหม
อืม
ในนี้มันขึ้นคนแล้วนะมันขึ้นอันนี้ไนกี้นะคะ อ่าขึ้นแล้วนี่หว่า แชมเปี้ยนค่ะลูกค้าขาจ้ำมันค้าขาจ้ำขาปล่อยนะคะ อันนี้แชมเปี้ยนค่ะ อืม Uniqlo ค่ะ Uniqlo งานคลาสไซส์นะลูกค้าอันนี้เด็กโต อันนี้ไซส์เด็กโต อันนี้อะไรอะ S volume เหรอ volume อะไรก็ไม่รู้ขามันไม่ได้เล็กนะลูกค้าถ้ายืดแล้วมันก็จะก็จะยืดอีกนะคะ ค่ะ อืมขาจ้ำ นี่ อันนี้ขาปล่อย อืม ขาจ้ำ ก็เนียนเลย เก็บเกียร์นะ
เนี่ย เครื่องมือฟังคือ
อืม นี่คิน
ที่โรงเรียน
โอ้อันนี้ยังป้ายห้อยอยู่เลยลูกค้า ป้ายห้อยใหญ่มากตัวนี้
ร้อยห้าสิบ
อืม สีเขียวสีเขียว แบบปล่อยค่ะ ขาจ้ำ outdoor ค่ะอันนี้ outdoor นะคะลูกค้า outdoor นะ มันอัดมาค่ะมันก็จะรีบๆหน่อยลูกค้า outdoor พูม่าอีกแล้วโหนี่สวยสีครีมอ่ะ พูม่าค่ะ นี่สีตกอ่ะเสียดายมากเลย พูม่า สีตัวนี้แน่เลย อันนี้อะไรเอ่ย มันเป็นวอร์มแบบบางนะลูกค้า ผ้าวอร์มปกติอันนี้ จี ยู ค่ะ อันนี้ จี ยู ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ งานร้อยโลว่างตัวรีวิวนะคะ ห้าพันเก้าร้อย ได้ตามนี้เลยลูกค้า มีทั้งขาจ้ำขาปล่อยนะคะ คละไซส์ อ่า นี่ขาปล่อยค่ะ ช้านะช้านะ
ยังตะกองอยู่
Adidas ค่ะลูกค้า อันนี้ Adidas นะ อุ๊ย นี่ Adidas สกรีนข้างค่ะ ขาจ้ำ อันนี้อะไร Uniqlo ค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เหมาะเลย ใส่ฤดูนี้ได้ค่ะ ไม่ได้หนามาก เป็นงานแบบว่าวอร์มผ้าบางนะ ไม่ได้บุนวมบุทนนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล Uniqlo ค่ะ เอ็กซ์ แอล Uniqlo มีเชือกรูดนะ เอวยืด อันนี้อะไร นี่ก็ Uniqlo Uniqlo เยอะมากลูกค้า ผ้าค่อนข้างสะอาดใหม่นะตำหนิเปื้อนเสียก็มีบ้าง ยางยืดยางตายมีบ้าง Adidas ค่ะ Adidas แถบข้างนะคะตัวนี้ จี ยู ค่ะ จี ยู ค่ะ นี้น่าจะเป็นของเด็กนะ จี ยู ไซส์ S นะคะลูกค้า นี่อะไร
เพลงบาร์
กางเกงบาสเหรอ ใช่เหรอ อุ้ยไซส์ใหญ่มากลูกค้า นี่
สวยมากเลย
อืม
เนี่ยใส่ตัวนี้ได้
อืม
ฟังหมด
แกปป้าค่ะ แกปป้าค่ะ ลูกค้า แกปป้า
ย่างตากูใช้จริงแล้วเหรอ
จี ยู ค่ะ
โอ้เดือดด้วยเหรอ
อันนี้ทรงปล่อยค่ะ Uniqlo ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย ลูกค้า เพลงดังนะ เหมือนต้องพูดแข่งกับเพลงอะ
อืมไม่รู้เรื่องเลย
อืมตอนแรกจะร้องเพลงครบครบครบ
สนุปปี้ค่ะ อันนี้ป๊อปอายลูกค้า ป๊อปอาย ป๊อปอายค่ะ ทหาร ทหารน้องไข่เนี้ย
อาโจเด้อ
ทหาร ทหาร ไซส์ L
เลย ไอ้พวกมันเอาเลยเจ้ากูดี
ได้
เขาจะให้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 
โจ หักเงินเลย พูม่าค่ะ พูม่า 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 งานคละสีนะลูกค้าคละสี อืมคละสีคละไซส์ในกล้องมันจะดูเหมือนว่าสี fade fade นะลูกค้าแต่ว่าของจริงมันไม่ fade นะ
ฉันให้อยู่
ว่าแสงมันส่อง
เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สีสูงเลย
กำแพงตรงข้ามมันสีครีมอ่ะลูกค้า รีดตัวละสามบาทค่ะอันนี้ จี ยู ค่ะ จี ยู นะคะลูกค้ามองเห็นไหมอันนี้ จี ยู จี ยู โจปีพม่านี่
มองไม่เห็นเลย
กางเกงมันเฟดอ่ะ เออ อ่ะ นี่อันนี้สีเทาสีเทา จี ยู ค่ะตัวนี้ จี ยู ค่ะ ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะตัวนี้ อันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล ลูกค้าผ้าค่อนข้างใหม่นะเนี่ย อ่ะ
ต่อผ้าต่อผ้าทอด
พูม่าค่ะพูม่า โอ้อันนี้คาโก้ อาดิดาสค่ะลูกค้าอันนี้ Adidas ผ้าใหม่แล้วก็แบรนด์เยอะด้วยนะ
เลย ยิง โอ้ยพื้นสูงไปด้วย
ว่า อันนี้คือนินจาปะ
บีบี Boy
คาร์ดิแกนนินจาปะ
อ่าใช่
ร้อยกิโลเท่าไหร่ครับ
ห้าพันเก้า
ห้าสิบกิโลสองพัน
จะตัวคือเดียวกันแม่
เก้าร้อยเก้าสิบ
เออโอ้อันนี้ฮิปฮอปมาก เป็นคาโก้ค่ะ
จะตัวคือเลย
Uniqlo ค่ะ Uniqlo ใส่ เอ็กซ์ แอล ไม่มีสีหรอมันมีสีตั้งเยอะ เอาสีสีมาให้ดูหน่อยสิ <laughs> เอา อีกแล้ว ไม่ใช่
อะไรอะไร
ตัวนี้ตัวนี้ นี่จับละ เกสะดุ้งเลยอะ เกไม่กล้าวางเลย กลัวโดนหักเงิน Uniqlo เออ อะไร
นิโค
อันนี้ Uniqlo ทั้งหมดลูกค้า Uniqlo ทั้งหมด
เนี่ย
มีสีดำสีครีมสีเทานะคะ นี่ Uniqlo ทั้งหมดเลยนะปึกเนี้ย ก็วอร์มอ่ะนะนี่ก็ Uniqlo
โอ้โหจะคุยไม่ได้ยัดให้
Uniqlo นี่
จะบันให้อยู่
น้องเขาแยก Uniqlo มารีวิวทีเดียวเลย สไตล์คนขี้เกียจ สีเทาสีเทาลูกค้า
ดึงไปหลายครั้ง
อืม อืมนี่ Uniqlo เยอะ คิตตี้คิตตี้ค่ะคิตตี้ คิตตี้ค่ะ อันนี้อะไรไม่รู้ไซส์ L ผ้าใหม่เวอร์แกปป้าค่ะแกปป้าขาปล่อยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ป้ายเกาหลีนะคะ Adidas ค่ะ อันนี้ Adidas Adidas ค่ะ อันนี้อะไร ชื่ออะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
ง่ายคือที่การตาม
อืม อ่าสีกลม สีกลม เฮดค่ะ อันนี้แบรนด์เฮดนะลูกค้า แบรนด์เฮดค่ะ แบรนด์เฮดผ้าค่อนข้างใหม่นี่เด้งเด้งยังเด้งอยู่เลย อืม เอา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  จี ยู ค่ะ จี ยู ขาปล่อยค่ะ จี ยู ขาปล่อย อืม ลายชิโนริ ลายชิโนริ ร้อยโลห้าพันเก้านะลูกค้า ไม่
นี่ทหาร
ทหาร ทหาร ทหารมาสองตัวนะ ทหารเด็กกับทหารผู้ใหญ่
ร้านเด็กเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
จะเป็นทหารได้ไหม
อืม โจโจโจ อินซิงค่ะ อินซิง
เวลเลน
สีครีม
นี่ โอ้โหมาอีกแล้ว
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
อะไรเก้าศูนย์นะ
เนี่ยเก้าศูนย์
พระปูม้า
บอกหวยอ่ะ
ปูม้ามาแล้ว
โอ้ นี่ไซส์ใหญ่มากลูกค้า งานปักไอ้งานสกรีนนะ นี่ทรง
จับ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 ครับ ตัวฮัก
ดีวายเด็ดครับ
เป็นดีไซน์หรือเปล่า มันเป็นดีไซน์โชว์เอว
ดีวายเด็ดตอนนี้
นี่ เป็นดีไซน์อย่างนี้นะลูกค้า โชว์เอว
มีโทมีครู
Uniqlo ค่ะ
ตอนนี้ยูนิคอร์นเหมือนกันนะครับ
นี่ Uniqlo
ยังฟนกัน
งานป้าย
ป้ายห้อยค่ะ ป้ายห้อย งานป้ายห้อยค่ะ ป้ายห้อย
เดี๋ยววางเก้าอี้ให้หน่อย ขอบคุณครับ
สีเขียว สีเขียว ผ้าใหม่มาลูกค้า ไซส์สวยมากเลย
Uniqlo จ้าตัวนี้
แต่งานคลาสไซส์นะ
Uniqlo ขาเด็บๆหน่อย ใส่กับผ้าใบสวย
จี ยู ค่ะจี
เอ้ย
ยู ผ้ายีนนะคะ จี ยู ผ้ายีน
ยูผ้ายีน มีสีน้ำตาลสวยเชียว
นี่อะไร G Limmer ค่ะ
กลิมเมอร์
ก็ละ
ห้าพันเก้า ซาร่าค่ะ ซาร่า อุ้ย ซาร่าสีน้ำตาลสวย ซาร่าสีน้ำตาลค่ะ
อันนี้ดูสวยนะแบรนด์บอกว่าเนี้ย
เออ ซาร่าผ้าใหม่
ฟ้าเนี่ย
ผ้ายีนค่ะ
ยู เอ็ม
อะไรวะ
ยู เอ็ม
ซี เอ็น เอ็ม
เดียว
ซีนีมา ซีนีมาสีเทาค่ะ
จอแดน
จอแด
จอแดนแอร์เหรอ โอ้โห
น
หายากสุด
เออ จอแดน
แต่ก็เรียนดีกว่าภาษา
นี่ นี่ไง อ่า นี่ อ่ะ จอแดน จอแดน สกรีน สกรีนยังดีอยู่นะ สีสวยมากอ่ะ อะไร มองอะไรพ่อ
ๆมองก็ผิด อะไรกันเนี่ย
ภาคเก้าอยู่
ควักตาออกไปเลยดีกว่า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ตื่นมาก็ผิดแล้ว
ยู
ไม่ได้เหมือนวะ
Uniqlo Uniqlo
ไก่เจ๊
ไก่แจ้อะไร Le Coq
Uniqlo ครับตัวนี้
พูดจะเสียของเลย
Uniqlo สีเทา
Le Coq ค่ะลูกค้าเป็นขา
ไข่แช่
เป็นขาขาปล่อยนะ เนี่ยตะกร้าข้างหลังนี้แบรนด์ทั้งหมดเลยนะลูกค้า
อืม
แบรนด์เยอะมากครึ่งๆเลย
ซุปไก่สกัดทั้งทั้งตะกะ
Uniqlo ค่ะ เป็นวอร์มปกตินะไม่ใช่บุคคลนะคะ เอิร์ธค่ะ แบรนด์เอิร์ธผ้าใหม่มาก
ที่มันแบนไอ้ที่สามเหลี่ยมแบบเนี้ยพระ พระเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ไม่เห็นหรอก
แอะ
เกเว่น เกเว่น
ไก่แจ้
ไก่แจ้อะไรละ
ไก่แจ้มาอีกแล้วเหรอ
อ่าไปพูดตามกัน
จริง ๆ ด้วยอ่ะ Le Coq ลูกค้า
พูดที่เป็นอะไรวะ
อืม
Le Coq Sportif นี่นี่นี่ Le Coq Sport
ไม่รู้จัก
อาหาไก่ให้ดูก่อน
อืม
แบรนด์แบรนด์ฝรั่งเศส
ส่วนใหญ่ก็สีพื้นๆทั่วไปนะลูกค้า สีเทา สีดำ สีครีม
นี่ไง
ขาว Le Coq
นี่ลูกค้า
Puma
ไม่ใช่ไก่ย่างห้าดาวนะ
Adidas Uniqlo Uniqlo นี้สวย
Le Coq นะ สีน้ำตาลสวยใช่
เออ Uniqlo
โอ้โห อันนี้ Uniqlo ล้วนๆลูกค้าเอ้ย
อันนี้ก็ Uniqlo
ลูกค้าบึกนี้ Uniqlo
เออ Uniqlo ประมาณเกือบ
โอเคไหม เนี่ยลูกค้าดูสีเอาเอง
สามสิบตัวได้ปะนี่ก็
เฮ้ย
Uniqlo เหรอ
ไม่ใช่
เอา
ที่พวกนี้เต็มเลย
นี่ Unison
Uniqlo เกือบห้าสิบตัวได้มั้ง ใช่ไหม
นี่อะไรเนี่ยเป็นอะไร
เป็นอะไรอะเป็นอะไร ไม่รู้
Cinema
อืม นี่ ดูผ้ายังเงาอยู่เลยลูกค้าผ้าใหม่มาก
เอ้ยนี่นี่นี่เกงเบสบอลมาแล้วอ้วน
เอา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 
นี่เมเจอร์ลีกเบสบอลของแพงลูกค้า
พูม่าพูม่าลูกค้า
นิวยอร์กยังกี้
พูม่าค่ะ
นี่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 
เออ
ของแพงลูกค้า
ว่าไง
เอ็ม แอลบี
เออ
ผมมาไหม
เออ
เดี๋ยวเขาของเปล่า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สีครีม สีครีม เนี่ย ผ้าใหม่ขึ้นเงามากลูกรีดสามบาทนะลูกค้ารีดสามบาทรีดปื๊ดรีดปื๊ดอันนี้เป็นอะไร อันนี้ไม่มีแบรนด์
นี่ก็สวยนะเนี่ย คาโก้ลูกค้าตัวนี้
อืม
คาโก้
คละสายคละสาย
นี่ดู
หนึ่งร้อยกิโลห้าพันเก้าร้อยลูกค้าได้ตามนี้เลย Uniqlo ก็ปาไป
สองพันกว่าตัวแล้ว
บ้าเกินจริง เอ็ม พี เอส ค่ะตัวนี้ เอ็ม พี เอส ประมาณสามสิบตัวได้อะ
Uniqlo ครับตัวนี้
สามสิบสี่สิบตัวมั้งปึกเมื่อกี้เก๋ให้ปึกละสิบตัวได้อะ
Uniqlo ใช่
อันนี้ป้ายห้อยค่ะป้ายห้อยเอาเลท อืมอืม อืมฮึ
อันนี้ก็ Uniqlo ครับลูกค้า
ใช่ไหมวะเออ
Uniqlo
ให้กินเลยเนาะ
ขายาว
เดี๋ยวค่อยคัด <laughs> เดี๋ยวละมึงเงินยังจ่ายไม่ครบนะ <laughs> เอาอัน N A B C อ่ะ
อะไร
ที่ญี่ปุ่นใช่ปะ A B C อ่ะ
เอ บี ซี Mart ร้านขายรองเท้าหรอ
เออ อ๋อ A B C มาเหรอ A B C เฮ้ยนี่เท่ว่ะ
โอ้นี่อันนี้ผ้าแล้วอ้วน
ขาจำพองพอง
Uniqlo
ไม่รู้
นี่เรียกผ้าอะไรไม่รู้ลูกค้า
ผ้าวอร์มมาแหละ
หนักๆ
Uniqlo อีกแล้วลูกค้า Uniqlo ดู ถ้ารีบมันก็จะคลาย้ตัวออกมาอีกนะคะ
โอ
นี่อะไรนะเธอ แบรนด์อะไรนะ
ไหน อะไร Precious เหรอ
หืม
Precious
อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์นะ Precious เหรอ
Precious
อืม นี่ วอร์มวอร์ม Uniqlo ค่ะ Uniqlo
ตัวนี้
ถ้าได้คือได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบขาจ้ำมีแถบ ขาจ้ำมีแถบสีเทานะ อ่ะ จำนวนตัวยังไม่รู้ โอ้ นี่สวย นี่สกรีน สกรีน สีครีมด้วย อืม
ไหน
ผ้าใหม่มาก อันนี้อะไรบลูกรี
Uniqlo อีกแล้วเหรอ โอ้โหลูกค้า Uniqlo มาอีกแล้ว
ใหม่มาก
หยิบมาแต่ละปึกนั้น สุดยอดจริงๆโอ้โห
นี่ ทั้งหมดนี้มีแต่แบรนด์นะลูกค้าข้างหลังเนี้ย
เออ
เนี่ย แบรนด์แบบว่าเต็มตะกร้าเลย
พอเห็นไหม
เนี่ย หนึ่งร้อยกิโลห้าพันเก้าร้อยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะได้ตามนี้ทุกทุกตัวเลยนะคะ เพราะว่าจะมีแค่ก้อนรีวิวนะ มีแค่ก้อนรีวิว ถ้าใครจะรีดก็คือตัวละสามบาทนะ เดี๋ยวคัดตำหนิออกให้ตำหนิหนักๆนะ พวกสีตก พวกยางตายนี้ก็จะไม่ได้รีดให้นะคะ ก็เดี๋ยวส่งกลับไปให้เหมือนเดิม
ต้อง beatbox หน่อยลูกค้า
เดี๋ยววางก่อนนะ เดี๋ยวค่อยต่ออันใหม่โอเคค่ะ
เออวางก่อน
สวัสดีค่ะ
มีพับเสื้อก่อน
<laughs>